โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ มาเจอกับเจ้าเอ็กซ์หน่อยเป็นไง เจ้า เอ็ม ร้อยแปด เอส ดูคล่องแคล่วเลยทีเดียวครับเจ้าเอ็กซ์ เอ้ไอ้ล้อโตๆนี้จมเป็นยังไงฮึ <laughs> กับงานปรับหน้าดินครับอุ๊ น่วมไปหมดเลยอะ ว่าย กล้องผมหันไปไหนนี่
แสดงว่าดินข้างล่างมันไม่อยู่ตัวแล้วเนี่ย
มันน่วมหมดเลยพี่
น่วมหมดเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรเร็วอ่ะอันนี้หนึ่งเกียร์สองแล้วเนี่ย
โอ้ ถ้าน่วมอย่างนี้ทำยังไงจะปรับให้เนียนให้ให้แบบงานเนียนได้เนี่ย ดินค่อนข้างจะทำยากเลยครับ แหมเจ้าเอ็กซ์ดูคล่องแคล่วเลยทีเดียว ร้อยแปด เอส ตัวนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยฮะ สามารถตบเดินหน้าถอยหลังได้เลย
ครับพ่อครับ
เจ้าเอ็กซ์ครับ โอ้ คล่องจัด เอาปิดน้ำ น้ำรั่วแล้วเนี่ย
ว่าให้น้ำมันไหลไปทางนู้นได้ไหมมันจะเจิ่งเข้า
น้ำซึมเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห เอ็กซ์มาใกล้เลยอ่ะ โอ้โห ดูน่วมหมดเลยครับ ลูบไปลูบมาจะบางหรือเปล่า แต่น่วมครับ จะทำให้อยู่นี่ยากหน่อยเพราะว่า เป็นดินเหมือนดินทรายน้ำซับครับ โอ้โหล้อโตจริงๆครับ ล้อหน้าน่าจะเปลี่ยนเป็นล้อรถตักหรือเปล่า ถามว่าล้อโตแบบนี้มีปัญหาต่อเฟืองข้างล้อหน้าไหมเท่าแก่บอกว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่ารถทุกคันป๋าบอกเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ผลดีผลเสียเขายังไงนะครับแต่ก็เห็นเท่าแก่บอกว่าดีครับแบบนี้ ก็จะถามว่ามีมีใครที่เคยเปลี่ยนใส่ล้อโตแบบนี้บ้างก็ น่าจะไม่ค่อยมีครับ แต่เจ้านี้เขาเขาบอกว่าของแกเปลี่ยน เปลี่ยนใส่เกือบทุกคันครับ แกว่าจะลดปัญหาการฟรีทิ้งนะครับผมก็อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละนะครับ นี่เลย แค่ดูกล้องทีเดียวตัวเอง โอ้ยไม่ต้องกลับบ้านแล้วมั้งเอ็กเอ้ยอยู่ขับรถไถช่วยเท่าแกอยู่นี่แหละ โอ้ เจ้านี้มีรถไถหลายคันครับ ทั้งหนึ่งสามห้าตู้แอร์ก็มีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหรือเปล่าวันนี้โอ้ย มี <laughs> ถูกใจเขาละ ทั้งแมคโครทั้งอะไรก็ ใช้คูโบต้านะครับ เจ้านี้เขาจะใช้เป็นแบรนด์คูโบต้า ไปแล้วจะเอ็ก หันกลับมาคืนหรือเปล่า ไปแล้วฮะ ขับดีไหมเอ็ก โอ้โหล้อใหญ่ๆ เอ็กดันเกียร์อะไรเกียร์สองเหรอ
สอง
เนี่ยมันมันทันใจดีไงแต่มันเร็ว
สองเต่า
control ได้ด้วย นิ่งด้วย
โอ้ยอย่าว่า
มันมีสองเต่าสองกระต่ายนะ
โอ้ยอย่าว่าดันสองเต่าเถอะเมื่อกี้
สองกระต่าย
สองกระต่าย
เต่า มาดูดิ นี่
เออสองเต่าอะไรเร็วเถอะเจ้า
เอาจริงๆมาดูนี่มันจะมีเกียร์ตบมานี่ เมื่อกี้เอง เกียร์เต่าตัวนี้ใช่ไหมเออ ไอ้ ผักเนี่ยเนี่ยกระต่าย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยสองกระต่ายเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย สองกระต่ายเนี่ย เนี่ย
โอ้มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อันนี้สองกระต่าย อันนี้สองกระต่ายด้วยเนี่ยถ้า ถ้าเต่าเนี่ยสองเต่าเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ป๊าดสองเต่าทำไมมันเร็วเถอะวะ
ถ้าโลก็ ช้ากว่านี้อีก
อ๋อมันมีมันมีเต่ากระต่ายแล้วมีโลอีกเหรอ
นี่โลโลอยู่ฝั่งนี้อันนี้โล
อ๋อ
อ่าอันนี้เต่าโล
อ๋อ
อ่า
เอาปกติ
ถ้าถ้ากระต่าย กระต่ายเกียร์สอง ตายโลฝั่งนี้ แล้วก็สองฝั่งนี้กระต่าย มันก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อเขาจะมีเต่ากระต่ายแล้วก็มีโลไฮอีก
ใช่
อ๋อ ไม่เคยไม่เคยจับเลยไม่เคยขับเลยไม่เคยใกล้เลย อ๋อมีเต่ากระต่ายแล้ว
สองกระต่าย
มีเต่ามีกระต่ายแล้วก็โลไฮต่างหากอีก
มันเป็นเกียร์ตบอ่ะ
ตบหน้าตบหลังตบซ้ายตบขวา
อืม
ไม่มุมจากทับมันมองง่ายด้วยไง
ก็ มัน แรงดีไหมเอ็ก
เอง
เออ
เกียร์เอ็กมัน มันใส่เกียร์สอง กระตักได้เต่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะใช้
ถ้าไปไถเอ้ยไปดันดินแถวบ้านเราอะสบายสองทีแหละเบิดอะ
อ่า
ลูกล้ออะ
ถ้าดันดินกองบ้านเรานะ
สองทีให้สองที
โอ้โหดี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 
ให้สองทีอ่ะ
มันใหญ่เนาะ ดูล้อครับ บิ๊กบิ๊กเลย อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่